It's a fine run and he's happy to keep going. A really good feat.
สวัสดีครับ ผมเอ็มอภิชัยนะฮะวันนี้มาสอนอีก trick หนึ่งหรือว่าอีกจังหวะหนึ่งนะ มีน้องๆขอมาหลายคนเลยว่าการกด fake shot แล้วพี่เอ็มต้องกดแบบไหน
That is terrific skill.
มีกี่ประเภทแล้วก็ มียังไงบ้างนะ เดี๋ยวลองมาดูในคลิปนะครับผม
Driving on now, what can they... Has a go!
ตอนนี้ fake shot ในเกมมันมีอยู่สี่แบบนะสี่ประเภทนะทุกคนเดี๋ยวลองมาดูประเภทแรกนะ อันนี้เป็นประเภทที่หนึ่งนะเป็น
Going, where to next?
การ fake shot เพื่อเราหยุดบอลนะ เหมือนเราเลี้ยงเลี้ยงมาแล้วกด fake shot นะ มันจะเป็นการหยุดบอลแทนนะครับ กดเพื่อทำจังหวะให้เราต่อแบบบางทีใช่ไหมเราไปริมเส้นเนี่ยริมเส้น
Gorgeous control there. Can he find a finish now?
ไม่มีมุมเปิดใช่ไหมแล้วก็หยุดบอลแล้วก็หักกลับมาด้านในกรอบต่อนะครับผม การกด fake shot เพื่อหยุดบอลเนี่ยคือพี่กดบ่อยมากบ่อยที่สุดแล้วมัน เป็นการทำ
Ball glued to his feet.
จังหวะนะฮะ เห็นไหมล็อกมันล็อกหลบคู่แข่งได้อย่างเงี้ยแม้กด
Ziyech!
มันใช้งานจริงได้หลายแบบเยอะแยะเลยครับผมลองดูนะ โอเคเดี๋ยวเรามาสอนวิธีการกดกันนะครับผม fake shot เพื่อหยุดบอลนะกดแค่ปุ่มยิงพร้อมกับกดปุ่มทิศทางนะด้านซ้ายนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปัดนะฮะกดปุ่มยิงพร้อมกับกดทิศทางด้านซ้ายคือจิ้มไปเลยอ่ะเห็นไหมกดยิงพร้อมกับกดทิศทางด้านซ้ายคือไม่ต้องปัดนะแบบเนี้ยคือจะเป็นการหยุดบอลนะครับจิ้มปุ่มยิงพร้อมกับปุ่มทิศทางจิ้มพร้อมกันเลยจะเป็นการหยุดบอลประมาณนี้ทุกคนลองฝึกใครมือใหม่ลองฝึกแบบโหมดซ้อมมาก็ได้นะโหมดแบบเนี้ย skill นี้คือกดง่ายสุดแล้ว
Turns and goes back.
เดี๋ยวเราลองมาดูจังหวะหนึ่งนะ
Room for a shot.
อันนี้หยุดบอลหยุดบอลเตียโก้
Thiago!
เห็นไหม
No mistake!
เราหยุดบอลแล้วรอเขาวิ่งมาแล้วก็ หักหลบอะ
Well, we're all back to square one, but I hope this game opens up from here.
ง่ายๆทุก คน skill เนี้ยง่ายสุด แล้ว
Magnificent it could happen.
เหมือนเราหักแล้วก็รอเขาเข้ามาแล้ว
Moment, indeed, it great sense of privilege
ก็ไปต่อนะฮะ
at uh, being able
ดูจังหวะนะเดทดูห
to attend
ยุด
this most special of games.
กดพร้อมกัน กดพร้อมกันนะผม
This one of the great amphitheatres of the game.
ดูไหม <laughs> นี่คือเล่นกับ บอทหกดาวนะทุก คน
You are welcome to it
บอทแม่งงงเลยโดน ล็อกไปหัวทิ่มเลย
and indeed to one of the grandest fixtures.
หยุดหยุด
And already we're hits one!
เห็นไหม แบบสร้างจังหวะได้ดีมากอะ
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
แบบพอเราหยุดบอลใช่ ไหม แล้วเรารอคู่แข่งวิ่งมา
They have a habit of making their presence felt.
แล้ว เราค่อย ค่อยกดทิศทางเดิน ไปทางอื่นอะ
Here we are, early stages.
ประมาณนี้นะโอเคครับผมแล้วเรามาดู fake shot แบบที่สองนะฮะจะเป็นการคล้องบอลหลบนะฮะ
Thiago.
กด fake shot แล้วก็ปัดทิศทางนะประมาณนี้นะดูเหมือนกด
Ziyech!
แบบนี้คือประเภทที่สองนะแบบกด fake shot เพื่อล็อกหลบอะเห็นไหมจะง้างเท้าง้างเท้าจะยิงอะแล้วมันก็หักไปด้านข้างอะประมาณนี้นะนี่คือประเภทที่สองนะฮะ โอเคเรามาดูวิธีการกดนะฮะอันนี้คือกดปุ่มยิงนะฮะแล้วก็ ปัดอันนี้คือปัดทิศทางนะแบบนี้คือปัดนะปัดเฉียงไว้ด้านหน้า ประมาณสี่สิบห้าองศานะฮะปัดเฉียงไว้นะ ถ้าเราจะล็อกล็อกซ้ายแล้วก็ปัดไปเฉียงซ้ายนะถ้าล็อกขวาก็หักปัดไปเฉียงขวานะครับพร้อมมากดปุ่มปุ่มยิงนะฮะเนี่ยประมาณนี้นะ เห็นไหม เราหันหน้าไปทางไหนก็ให้เฉียงมาไปทางนั้นอ่ะเฉียงประมาณสี่สิบห้าองศานะฮะ ลองฝึกโหมดซ้อมก่อนนะทุกคน
Thiago.
เห็นไหมนี่กดปุ่มยิง ของของหลบ
Thiago has been caught there, it's a foul.
แต่บางจังหวะมันบางทีอาจจะโดนแบบ มาติดก็บ่อยนะอันนี้ไม่ค่อยพี่ไม่ค่อยแนะนำนะ นอกจากแบบเขาวิ่งเข้ามาตรงๆถึงเราจะกดคล้องอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเห็นไหมดูอย่างสวย สองครั้งติดอย่างเงี้ย โอเคครับผมเดี๋ยวเรามา
Gorgeous control there.
ดู fake shot แบบที่สามแล้วจะเป็นการคล้องบอลกลับหลังเลยอะแบบ
Thiago.
เกี่ยวบอลกลับมาด้านหลังเราเลยอะ ประมาณนี้นะลองดูกัน ก่อนเดี๋ยว
Ball glued to his feet.
มาดูวิธีกดนะฮะแต่ว่าจริงๆ skill เนี้ยพี่ไม่ค่อยแนะนำให้ให้ใช้นะเพราะว่าใช้จริงแบบไม่ค่อยโอเคนะเพราะว่าใช้ไปมันก็คือแบบบางทีมันก็ล็อกอยู่ที่เดิมอะเห็นไหมเหมือนจังหวะเนี้ย
And it's Thiago.
ดึงบอลกลับที่เดิมเห็นไหมมันไม่แบบจะไปใช้หลอกคู่แข่งก็ ไม่ค่อยได้ผลนะฮะเรามาดูวิธีกดนะครับผมอันนี้คือกดปุ่มยิงแล้วก็ ปัดทิศทางนะนี่คือปัดทิศทางไปด้านหลังของเราอะถ้าเราหันหน้าไปทางไหนใช่ไหมเราก็ปัดสวนทางไปด้านหลังของเราเลยนะฮะ ประมาณนี้เลยนี่ก็กดไม่ยากนะกดไม่ยากเหมือนกัน
Attend
คือปัดนะฮะอันเนี้ ย
this most special of games.
เห็นไหมดึงคล้องบอลกลับหลังใช้จริงๆไม่ได้ผลหรอก
It's a venue this which suits
<laughs> ไม่ ต้องกดเลย skill เนี้ยแทบไม่ต้องใช้อ่ะ ไปกดแบบจังหวะแบบหยุดบอลแบบคล้องหลบยังดีกว่าอีกอ่ะเห็นไหมนี่หมุนอยู่กับที่อ่ะ
on the right flank.
โอเคตามนี้นะทุกคนโอเคเรามาดูจังหวะที่สี่นะครับแบบที่สี่ต่อเลยนะ
Now, what's next?
เรามาดูแบบ fake shot แบบที่สี่กันต่อนะฮะอันนี้คือจะเป็น fake shot อยู่กับที่นะคือต้องรอให้บอลนิ่งก่อนนะแล้วก็ค่อยกด fake shot อย่างเงี้ย
Short.
มันจะเป็นการง้างเท้าไปเอาไว้แบบ หลอกล่อคู่แข่งไว้ปั่นไว้ปั่นคู่แข่งอ่ะอันนี้คือไม่มีอะไรนะกดง่ายมากเลยอันนี้แค่รอให้บอลนิ่งอ่ะแล้วก็กดปุ่มยิงพร้อมกับจิ้มทิศทางด้านซ้ายนะเหมือนกับ fake shot เพื่อหยุดบอลอ่ะเหมือนกันเลย แต่ว่านี้รอให้บอลนิ่งแล้วค่อยกดอ่ะอย่างเงี้ย จะเป็นการง้างเท้าหลอกอ่ะไว้ปั่นไว้แบบ กวนตีนคู่แข่งเนี้ย <laughs> จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกแบบเนี้ย นานๆทีแบบถ้าเกิดนำแบบ เยอะๆ
Treacherous run from a defender.
ถึงจะกดนะกวนตีนคู่แข่งอ่ะ เหมือนบางคนอ่ะโดนกดใส่อย่างเงี้ยบางคนหัวร้อนเลยนะทุกคน
That bombarded him and the task became too much. I think he's got to be a little quicker in his distribution then and get others into the match.
บางคนแบบ หงุดหงิดเลย ไล่บอลแบบ โดนไล่บอลแบบ กดไล่บอลค้างอ่ะรัวๆเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมมีสี่แบบนะ fake shot ตอนเนี้ยมีสี่ประเภทนะทุกคนใครแบบ ชอบแบบไหนก็ลองไปฝึกกันดูนะไม่ยากจริงๆเลย fake shot อ่ะ
Beautifully done.
แค่ฝึกบ่อยๆรับรองเซียนแน่นอนครับผม ขนาดพี่บางทีนะ fake shot พี่กดจนเซียนบางทีก็มีลั่นนะไม่ใช่ไม่ลั่นนะ ลั่นก็บ่อยอยู่ โอเคครับผมก็ตามนี้เนาะ
Gorgeous control there.
จริงๆอ่ะ อาจจะมีพูดแบบ ไม่ค่อยชัดไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างไงก็ขอโทษด้วยนะแต่ว่าตั้งใจจะทำให้แบบ น้องๆได้ฝึกกันตามเนาะ แบบให้มือใหม่ไปฝึกกันอะ มีเทคนิคอะไรก็พยายามจะมาแบบแบ่งปันเรื่อยๆเนาะ
Fine run, and he's happy to keep going.
ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม
Really good feet.
ส่วนใครอยากให้แบ่งปันเทคนิคเทคนิคไหนอีกนะลองทักมาบอกกันได้นะลองเม้นต์มาบอกกันได้นะทุกคน งั้นไปแล้วครับผมไปละบายสวัสดีครับ